สัสดีครับบัดนี้วันที่19กุมภาพันธ์พุทธศักราช2568เป็นวันที่48ที่ข้าพเจ้านา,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 ายสลรวุฒิตั้งประกอบพระวัติเชียงสดนายาพระสุภปฏิธรรมุนต์ต่างๆถวายพุทธ,ธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเจดียบูชาแด่ครู้าจารย์ทั้งหลายก็จริงของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้เป็นสมาช้กจดในคราบอาขราเป็นชนะในบทสวนิทตัวเนื่องด้วยเถิด หนึ่งบทสวดชนุนเทวดาสมันตาจักาวาลิสุอัตตะราชันตุเทวตาสะธรมมุนิราชัสสาสนันตุสขามูกะทังสักเกกาเมโยรูเปกิริคารัตเตเันตะลิเควิมานเนทิเปรัตเตจะคาเมตารุวะนาคาหาเนเคหาวะโทมะหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชลทารวิสเมยักขะกันทพานาคาตินทัตตาสักเกยังมุนิวาระพะจานังสาธโวเมตุนันตุธัมมะสวรรค์กาโรยปัตันตาธัมมะสวรรค์กาโรยปัตันตาธัมมะสวรรค์กาโรยปัตันตา สองบทพุทชาพราตนาเตอิมินาสการน์พุทธังภูชยามะอิมินาสการน์ธรรมังอภิูชยามะอิมินาสการณ์สังฆังอภิูชยามะสามบทกล่าวพระรัตนาเตออลังธรรมะลำภูทภควาพุทธังพระวันตังอภิวเทมิสวาขาโตพัตตาตโมธรรมังนัมมาสามิสุปฏิปันโนพัะโตสาวะสังโฆสังฆังนัมมามิสี่บทส่วนนัมมากางสิทธิคถานัโมตัส่าพัะโตนะโตธรรมะลำภูทส่า นะโมตัสสะภะวะโตท่าโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะวะโตท่าโตสัมมาสัมพุทธัะห้าบทสวดไสยาทคมณปาฐะพุทธังสานังกฉามิธัมมังสานังกฉามิสังฆังสานังกฉามิทุติยัมปีพุทธังสานังกฉามิทุติยัมปีธัมมังสานังกฉามิทุติยัมปีสังฆังสานังกฉามิตติยัมปีพุทธังสานังกฉามิตติยัมปีธัมมังสานังกฉามิตติยัมปีสังฆังสานังกฉามิ หกบทสวดสัจจญาคถานาทิเมสานังยังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจเวเชนะสุทิเมหุขอตัสัพพทานาทิเมสานังยังธรรมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจเวเชนะสุทิเมหุขอตัสัพพทานาทิเมสานังยังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจเวเชนะสุทิเมหุขอตัสัพพทาเจ็ดพุทธังสติอิติปิโสภวารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจาจนะสัมมโนสุกโตโรกาวิทูอนุตโตโรปุริสธรรมาสารีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภักวาติ แปดธรรมานุสติสวะขาโตพระตาตโมตาจิตโกกาลิโกเอปัสิโกโอวนาจิโกปจัตตังเวทิตโพวิญญูหิติเก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนพระโตสาวะสังโฆอุชุปฏิปันโนพระโตสาวะสังโฆญาญาปฏิปันโนพระโตสาวะสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระโตสาวะสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถุพุทธโผลขลาเอสามพระโตสาวะสังโฆอาวเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกานิโยนุตจลังบุญยักเขตังโรกัสซาติ สิบรัตนสูตรยานิทะภูตานิสามาคาตานิปุม,มานิวายานิวะอตาลิเเคสะเพวะอุตาสุมาณาพระวันตุอโทปิสกะจะชนันตุภาสิตังสัสมาหิพูตานิสาเมทะสัเพเมตังกาโรทะมานุสิยาปะทะยะทิวาเจรัตโตจหะรันติเยพาลิงตัสมาหิเนลัคถะอปปมัตตายังกิจิวิตังอิทะวาวุลังวาสักเเคสุวายังรัตนามนิตังนะโนสะมัง อาจภิตทาคาเตนะอิตัมปิพุเทตนังปณนิตังเยเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุโขายังเวขางามะตังปณิตังยะทัชขาสกายมุนีสาวาหิโตนาเตนะธรรมเมนะอามะหิกิจิอิตัำปิธรรมเมจนังปณิตังเยเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุยามุตตะเซโตปริวะนาจีสุจิงตมาทิมานันตริกัญญะมาหุสัมาหิกาเจนะสะโมนาวิชติตัมปิธรรมเมจนังปณิตังเยเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุ เยบุคลาอัฏฐสตังปะสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตตะกินเนยะสุขะตาสะสาวกาเอเตสุทินนานิมพรานิอิธัมปิสังเกตุนังมณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสติโหตุเยสุปยุตามะนะสาธรรมหีนะนิกามิโนโคตะมะสาสะนาวีเตปฏิปตาอามะตังวิคายะหะระธามุทานิพุตติงพุชฌะมานาอิธัมปิสังเทตุนังมณิตังเยเตนะสัจเจนะสวัสติโหตุ ยทีทัตคิโลปะทฒวิงสิโตสิยาจตุมพิวาเตปิอสัมปะกัมปิโยตัตุพมังปะปุลิสังวะธามิโยยะขะจานิอเวจะปะสติตัมปิสังเคตนังบริตังเอเตนะสัจเจนะสมาติโหตุเยริยะสะจานิวิภาวะยันติคัมเพระปัญเยนะสุเทสิตานิกิจจาปิเตโหติกุสัปตะมัตตานะเตะวังอัฏฐะมะมาที่ตัณฐิตำปีสังเคตนางบริตังเอเตนะสะเจนะสมาธิโหตุสหาวะสาระสานะสัมปะทายะตายุสุ ตยะสุธรรมมาทนิตาภรวาริตสกายะหิขิวิจิกิจิตตจัสิละพัตังบาปิยะหะหิกิจิจะตุหะปายะหิจะวิปปมุตโตชะจาพิธานานิอาภะโพคาตุมีทำปีสังเกตจนังปนิตังเอเทนะสัจจนะสมวติหโฏกิจจาริโสกามังกาโรติปะปกังกาเยนาวาจายุทะเจตสาวาอาภะโพโสตสาะปาพิชะทายะอาภะพตาทิทะปะทัสสาอุตายทำปีสังเกตจนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสมวติโหตุ วานาปกุมเพยยถาปุสิตตะเกกิมหาณมะเสปะติธรมะคาเมิงกิมเหตะทูปะมังธรรมะวรังอเทสัยนิพานะคาเมิงปะละมังหิตายะอิธรรมปิพุทเทสนังมณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุวะโดวะรย์ดูวระโทวะระหะโรอนุตตะโรธรรมะวรังอเทสัยธรรมปิพุทเทสนังมณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุขีนังกุรลังนะวังนะทิสสะภาวะสัมภะวังวิรัตติตายะติเกหะวะหะเมิงเตขีนะอิจาวิภุ ฉันทานิพันติกีลายะทายมปะทีโปปิสัมปีสังเกนังบริตังเอเจนะสจเจนะสวติโหตุยานิทาปูตานิธัมมคารานิภุมมานิวายานิวะอัตตาริเกตถาคตังเทวามนุสสาปูจิตังพุทธังนามัตสัมมาสวัติโหตุยานิทาปูตานิสัมมาคารานิภุมมานิวายานวะอัตตาริเกตตาทักตังเทวามนุสสาปูจิตังสังฆังนามัตสัมมาสวัติโหตุ สิบเอ็อาดานาปิยาปริตสัพพะโรคะวินิมุตโตสัพพะสัตตาปวัติิตโตสัพพะเวลามติกันโตนิพุตโตจะตูวังภาวะสัพพิจโยวิวัชันตุสัพโโดโควินาสตุมาเตภาวะวันตาลาโยสุขีติคายุโกภาวะอภิวาทานสีริสานิจังวุตตาปัจจินโนจตารโอธรรมาวัตติอายุวันโนสุขังพลังสิบสองอาทิตตปริยาสูตรเอวเมสุตังเอกังมธรรมยังบควาคายังมิหารติคยาสีเสสอาิภิกขุสาเสนะ ตัตะลักโควาวิุอามันเตสรสัพพังวิเวะทิตังกิจจาวิเวสัพพังทิตังจักขูวิเวะทิตังรูปาทิตาจักขูวิยนางทิตังจักขูสโสทิโตยามปีตังจักขูสัพปสัพจยาปัจติเวทายตังรูขังวารูขังวารูขามาตขังวาตามปีทิตังเกณฑ์นาทตังทิตังราคะเกนาโทะเกณามคเกณฑ์นาทตังชาติยาชาวรามาดีนะโสเกปิฏิเทวีตุเกงโตมัสีปยาสีทิตติวัฒมิโสตังท่ตังสัตตาทิตาสัสตตาวิยตังะั สุขังวาตมัม pues บ mm ิทิตังเกนัติตังทิตังลักขิกนาโตตะกินาโมกินาทิตังชาติยาเจ้ารามาลีราชสกีหิปิเทวีทุเกหิโทมาสีอุปายาสีทิตันติวัฏธมิคานาทิตังคันธาทิตาคานาวิยนังทิตังคานาสปัสโซทิตโตยัมิตังคานาสัปัสสปัิยาปัจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุขมาสุขังวาตัมบิทิตังเกนัติตังทิตังลักขิกนาโตตะกินาโมกินาทิตังชาติยาเจ้ารามาลีราชสกีหิปิเทวีทุเกหิโทมาสีอุปายาสีทิตันติวัฏธรร คิวหาทิตาราสาทิตาชิวหาเวียนังทิตังชิวหาสัพพโสทิโตยัมปิดทางชิวหาสัพพสัพจยาวิจติเวทายิตังสุขังวาทุขังวาทุขังวะสุขังวาทุขังวาอทุขามาสุขังวาตัมปิดทิตังเกิดาทิตังอธิตังราหะกินาโทสกินาโมกินาทิฏฐงชาริยาโชรามานัสกเกหิปิเทวีทุเกทุเกหิโทมัสีอยปยาสีทิันติวัฏามิกายโยทิโต้โพธพาทิตากายวิยนังทิตังกายาลมโสทิโตยัมปิดทางกายสัพสัพจยาวทิ ขะมะสุขังวารุดมปีติตังเกน่าติตังอธิตังรากให้กินาโทสกินามัวกินาโทสกินามัวกินาทิตังชาติยาช้อุรามานะนาสงกีอิปิเทวีทุเกตุมารเซียุปยาสีทิตันติวัฒน์มิมโนทิตโตธรรมามิตามโนวิยนังทิตังมโนทัปโสทิตโตยัมปิตังมโนสัปปสัปปติยาปัตติเวทายทิตังสุขังวาทุขังวารุข้มาสุขังวาตัมปีติตังเกน่าติตังอธิตังรากให้กินาโทสักินามัวกินาทิตังชาติยาช้าุรามาะในหน้าสุกกีีีิเทททวโมงฆ์อุปยาสีทิวัตมิ เอวังภาษาวิเคสุตตวารียสาวกโกจากคุณสิปีนิพนติรูเปสปีนิพนติจากุวิญาณปีนิพนติจกคุณสัพพปีนิพนติยามบิทังจากคุณสัพพะสัะตยาปัจจติเวทายังทุกขังวาทุขังวาทุขมาขังวาตำตมิงปีนิพินัติโสตตมิงปีนิพินทติสัตเทสุปีนิพินติโสตวิญาณนปีนิพินทติโสตสัพพะเสปีนิพินติยามปิังโสตสัพพะสัพะตยาปัจติเวทายทีต คณะเมิงีนพิทนติคัตเทตปีนิพิทนติคณะวิญญาณปีนิพินติคณะสัสปีนิพินติยามปีทางคณะสัมปัสัตยาปติเวทายตังขังว่าุขังว่าลุขามาสุขังว่าตัดเซิีนิพินติทีว่าหายาปีนิพินติราเซตุปีนิพิทนติที่ว่หาวิญญาณนปีนิพิทนติทีว่หาสัพพะสปีนิพิทนติยามปีทางชีว่าหาสัพพะสัตยาปัติเวทายตังลุขังว่าลุขังว่าทุขมาสุขัง กายสัพพะเสปิณิพินติยามีทางกายสัมมาสัพติยาไปจติเวทายังดุขังวาทุขังวาทุขามาทุขังวาตอนทังปิณิพินันติมารณะธรรมปิณิพินันติธรรมเวสุปินิปินติมโนวิญญานีปิณิพินันติมโนสัพพะเสปิณิพินติยามีทางมโนสัมปัสสัพติยาไปจติเวทายังทุขังวาทุขังวาทุขามาทุขังวาตอนทังปิณิพินันตินิปิทังวิรัตติวิรค้าวิมุตติวิมุตตัมมิงวิมุตตามีติยานังวิติชินาชาติวิริตังมรร กตังกัลลนียังนาบาลังอิทัตตายาติปิชายาติติตอิทัมะโอจะมกวาอัตตมนาเตมิกภูภคตโตปสิตตังอาภินัตถุนิมัสภิจจะปานะเวยาการัตสมิภัญญาเมตตาสะภิกขุสาสสะอนุปทายะอาศัยเวหิกิตานิวิมุจจรูปสุติสิบสามนัตตนะอนัตตรักขะสุตังเอวามเรสุตังเนกังทำอย่างพระวาภราสียังวิหารติอิสิเบปตนีมิคตเย ตันตะลโคภควาปจาวะคีเยพิคูอัมมันมาเตสีรูปปังวิกเวอัตตาโรปาจาริทังวิกเวอัตตาภวิษณังยิทังรูปาภริยะสังวรตยะราภิชาติรูปเอเมรูปังหมูตัวเอเมรูปังมาหุสิติยะสมาจารโควิกเวรูปังนันตาตารสมารูปังภริยะสังวัตตินะจารปติรูปเอเมรูปังหมูตัวเอเมรูปังมาหุสิติเวชนานันตาเวชนาติริทังวิกเวอัตตาภวิษณังยิทังเวชนาภัิยะสังวัิตยะ ราภิธาจาเวทนาญาเอมเมเวทนาหัวตัวเอมเมเวทนาโมสิติยตมาจากโคภิกเวเวทนานันตาต่อมาเวทนาปัญญยาธัตินจะรับปฏิเวทนาญาเอมเมเวทนาหัวตัเอมเมเวทนาโมสิติสัญญานันตาสัญญาติทางภิกเวอาตมาวิสัานนิยตังสัญญาปัญายาธังมะสติน่าจะรับปฏิสัญญาญเอมเมสัญญาหัตัวเอมเมสัญญาโมสิติสังฆารานันตาสังฆาราติทางภิเวอาตมาวิสังสุนัยตัง สังฆรดาปัฏายาสังกตตยุงรับไปธาจากังกะเรสุเอวเมสังฆราขอตุเอเมสังฆัรามม่สุนติและสมาจะโคภิกเวสังฆรานันตาตัดสมาสังฆราปัฏายาสังกัตติน่าจะรวัติสังฆะเรสุเอวเมสังฆราขอตุเอเมสังฆัรามม่สุนติวิญานันตาวิญานจะอิทธางวิกเวอตาภาวิสานิทังวิญานาปัฏายาสังกัตตะรับไปธาจากวิญญาณเอวเมวิญาณนงหตุเอวังเมวิญานมาหัวสิทิยละสมาจะโคภิกเววิญานันตาตัดสมาวิญาณาปัฏายาส น่าจะรับปฏิวิญญาในเอลเมวิญญาณหัวตัวเอลเมวิญญาณนามหุสิติตังกิมวิจตับพิกเวลรูปานิจาวาณิจาวาติจาวันเตยมานานิจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังพันเตยมานานิจังทุกขังวิปรินามะธรรมังกำลังนุตังธรรมานุปัสสิตุงเอตังมะเอโสมหาสมาธิเอโสเมตตติโนเอตังมันเตตังกิมวิจตับพิกเวลเวชนานิจาวาณิจาวาติจาวันเตยมานานิจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังพันเตยมานานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกำลัััังงงงนนุุุตตตสสมมาปิเเออะโ อามหาธมิเอโซเมตาติโนเฮตังปันเตตังกิม้ยาตาพิกเวสัญญานินจาวาริจาวาติจาวันเตยามันานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังปันเตยามันานิจังทุกขังวิปริณามาธรรมังกำลังนุตังธรรมานุปัสสีตุงเฮตังละมะเอโซมหาธมิเอโซเมตาติโนเฮตังปันเตตังกิม้ยาตุพิกเวสังกรณญจาวาจาวาติจาวันเตยามันานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังปันเตยามันานิจังทุกขังวิปริณาามมมธััังงงกำลนนุุตปััสสตตุงงเลิเเอโมณา ตังกิมยถาพิกเววิีนางนินจาวาจาวาติจาวันเตยามันานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังมันเตยามันานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกำงนุตังธรรมานุปัสสีตุงเอตังมะเอโสหามัสมาเอโสเมตติโนเอตังมันเตตัตมาติห้พิกเววียังกิตจิอรูปะติตานาคาตัปปุปปานาธรรมตาวาวิธาวะอราริตกังวาสุภุมังวะหินังวะปันิตังวะยันตุเรสเกวะตาปังรูปังเนตังมะเนโสหามัสมานาเมโสวัตตติเอเมตังยถาบุตังธรรมะปัจจะยะทัตพัง ยาการิเวทนาติตนาคาตาปัจจุบนาธรรมตาวาปิถวาโอราลิกาวาสุกุมาวาหินาวปานีตาวายาทุเรนติกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัตมีนาเมโสอัตาติเอวังเมตังยะถาภูตังสมมตปัจจายะทัตพังยาการกิสัญญาอติตนาคาตาปัจจุบนาธรรมตาวาปิถวาโอราลิกาวาสุกุมาวาหินาวาปานีตาวาญาทุเรนติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัตมีนาเมโสอัตาติเอเมตังยะถาภูตังสมมตปัจญายะทัตพัง เยเกจีสังกรลลาอติตานาคตาปาจุปนาอัตมตาวาภิรวาโอราลิกาวาสุกุมาวาหินาวาปานิตาวายเยดูเรสติเกวาสัพเพสังกราเนตังมะเนโซหามัชมีนาเมโซอัตตาติเอเมตังยะถาบูตังสมัตปัจจะยะทัตพังยังกิจีวิยานาอติตานาคตาปาจุปนาอัตมัตตาวาภิะวาโอราลิกังวาสุกุมังวาหินังวาปานิตังวายเยดูเรสติเกวาสัพพังวิญญาณัง เอตังมะเนโซหามัตมินะเมโซวัตตาติเอเมตังยะถาภูตังละมะปายะทะทัพพังเอวังปัสสาวะปิกเวสุตตวาริยะสาวะโกรูปัสสมิงปิติพิัตติเวรณายะปิติพิสติสัญญายะปิติพิสติสังขารเลสุปิติพิสติวิญญาณสังมิปิทิพิสตินิพิตังวิละติวิละคาวิละติวิมุตตาสัมมิงวิมุตตามีติญาณังมุติคินาคาติมุติตังปะระหามาจาริยังกตังกาลนิยังนาปะรังอิทตายาติปะทานาติติธรรมโวจจาภะกวะอาตามนา ปจัวคียาพิภูเพราว่าโตภาสิตังวินันตุงยิมัสมิตจปปานะเวียยากรานสังหมิงพยามเนปจัวคียาน,านังภิกขุนางอนุปัสสยะอาสะเวหิจัอาสะเวหิกิตานิวิมุตติงสุติ